แต่บางคนบอกว่ามีวัคซีน walk in ไหม ผมถามว่าคำนี้ผมอย่าเอามาใช้เลยเพราะว่าก่อนที่จะถามผมว่ามีวัคซีน walk in ไหมต้องถามว่าแล้วมีวัคซีนให้ผมกี่โดสยังตอบไม่ได้แล้วจะมีวัคซีน walk in ได้ยังไง อย่างที่เมื่อกี้ถามสื่อมวลชนถามท่านรองนายกรัฐมนตรีเรื่องสส พรรคร่วม ถูกไหมฮะ ผมถามที่คุณพูดออกมาเนี่ย คุณรู้ยังว่าคุณจะทำวัคซีน walk in คุณรู้เหรอคุณได้จำนวนเท่าไหร่วัคซีนคุณยังไม่รู้ต้นตอวัคซีนเลยมีเท่าไหร่คุณพูดเอาสนุกเอามันไม่ได้ นะฮะคนเป็นสสต้องมีวุฒิภาวะในการที่จะพูดนะครับในส่วนนี้ฝากด้วยผมก็ไม่อยากจะพูดเรื่องนี้แต่ว่า คือก็น้องอะนะแต่ก็ต้องพูดให้รู้ว่าการจะพูดอะไรต้องมีความคิด ต้องรู้ว่า คุณจะเปิดวัคซีน walk in อ่ะ คุณพูดเอาสนุกเอามันแต่คุณรู้ไหมคุณมีจำนวนเท่าไหร่ แค่ผู้ประกันตน3 ล้านกว่าคน ผมได้มา1.5 ล้านผมยังต้องตัดอีก1.5 ล้านรออีกเดือนหนึ่ง แล้วคุณจะ walk in ได้อย่างไร พูดอะไรต้องรับผิดชอบคำพูดเป็นผู้แทนนะครับในส่วนนี้
มองว่าเป็นการออกมาเพื่อที่จะปกป้องหัวหน้าพรรคหรือเปล่าคะเหมือนจะโดนเบรกจากท่านนายกไปอะค่ะ
คือการจะปกป้องอะไรเนี่ยต้องมีวุฒิภาวะในการพูด ต้องรู้ว่าพูดอะไรออกไปแล้วรับผิดชอบคำพูด การพูดสนุกได้ walk in ผมจะบอกชลบุรีเปิด walk in แล้วผมรู้ไหมผมมีวัคซีนเท่าไหร่ ผมจะไม่รู้ว่าผมมีวัคซีนกี่โดสแล้วผมจะให้คน walk in กี่คน คุณจะให้คนหมื่นคนมารอโดยที่มีวัคซีน1,000 โดสอ่ะ คุณคิดดิคิดให้เป็น ว่าคุณคิดเป็นคุณก็จะได้พูดเป็น นะครับ ผมก็ไม่อยากจะพูดหรอกเพราะรู้จักกันทั้งนั้น แต่ว่าไม่พูดก็ไม่ได้พี่น้องประชาชน ฝั่งที่ คอยตาม ฝั่งที่คิดสนุกตาม ก็ไม่ได้คิดอย่างที่ผมคิดไง ผมกำลังพูดในฐานะของพื้นฐานคนทำงาน นะครับผมถามสื่อมวลชนว่าถ้าผมบอกสื่อมวลชนว่าชลบุรีมี walk in สมมุตินะอย่าไปลงว่าผมบอกมีนะใช้คำว่าสมมุติ สื่อมวลชนแห่กันไปพี่น้องประชาชนแห่ไปหมื่นคนต่อจุดแล้วผมมีวัคซีน1,000 โดสแล้วผมจะตอบคำถามคนอีก 9,000 คนยังไง คุณจะทำอะไรคุณต้องรู้ตัวเองอ่ะคุณมีเท่าไหร่ ถ้าคุณมี1,000คุณบอก walk in ตามคิว1,000 คนอะไรคุณก็ว่าไปแต่คุณไม่ได้ว่า walk คือคำพูดคำจามันต้องมีวุฒิภาวะและความรู้มากกว่านี้นะครับ ผมเองไม่ได้อยากพูดนะเพราะว่าเขารู้จักกันทั้งนั้น แต่ผมมีความรู้สึกไม่พูดไม่ได้เพราะว่าในสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผมกำลังจะทำกระจายวัคซีนที่กรุงเทพ ถูกไหมฮะผมกำหนดจุด45 จุด จุดหนึ่งผมบอกบริษัท A คุณมี1,000 คนคุณเอามา1,000 คนครึ่งวันเช้าวันนี้สมมติวันที่7ผมบอกวันที่7บริษัท A คุณมานะครึ่งวันเช้าบริษัท B มาครึ่งวันบ่าย อย่างเงี้ยมันถึงเป็นการกำหนดการทำงานเป็นแผนใช่ไหมไม่ใช่พูดเอา เอาคะแนนเสียงพูดโดยให้คนเชียร์แต่ไม่รู้ว่าจะจุดจบยังไงนะฮะเราทำงานเราต้องมีแผน เราสามารถตอบแผนได้หมดนะครับในส่วนนี้นะครับ
มองว่าเรื่องนี้ผู้ใหญ่ภายในพรรคน่าจะรู้เห็นไหมคะ เพราะว่าเขาทำในฐานะเป็นโฆษกด้วยค่ะ
ในส่วนนี้ผมไม่ก้าวล่วงในส่วนของผู้ใหญ่แต่ผมกำลังพูดว่า ถ้าคนเราจะเป็นสสฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาล คุณจะพูดอะไรคุณต้องรับผิดชอบคำพูดตัวเอง นะครับแล้วถ้าผมถามกลับว่าวัคซีน walk in คุณมีจำนวนเท่าไหร่ คุณจะไม่รู้ตัวผมเองผมเองก็ฉีดให้ผู้น้องพี่น้องประกันตน3,500,000 คนในกทมผมก็ได้มา1.5 ล้านแล้วผมบอกว่าพี่น้องผู้ประกันตนมาตรา33มาหาผมหมดเลยไม่มีคิวผมก็แย่เหมือนกันเอาความจริงมาคุยกันดิถ้าผมบอกผู้ประกันตนในกรุงเทพ3,500,000 คน มาหาผมได้เลย45 จุดโดยไม่มีคิวเหรอ ไม่มีจุดเหรอไม่มีบอกแล้วบริษัทน้องบริษัท A มาได้วันไหนบริษัท B มาได้วันไหนบริษัท C มาได้วันไหนมีจำนวนเท่าไหร่ มันก็ต้องมีแผนการทำงานถูกไหมครับ อันนี้ส่วนนี้คือเราพูดถึงการทำงานนะครับ
มองว่าเป็นเรื่องของการเมืองมากกว่าที่จะเรื่องการทำงาน
คือพูดเอา สนุกกับพูดเอามันต้องรับผิดชอบด้วยนะฮะ นะโอเคนะครับขอบคุณครับ
เพราะโลกแห่งข่าวสารไม่หยุดนิ่ง คุณจะไม่ตกข่าว เมื่อคุณเชื่อมต่อเรา News1 ทาง Facebook กดไลค์กดแชร์เพจ News1 ทาง YouTube กด Subscribe หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนทาง Channel News1 เพียงเท่านี้คุณจะไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญ